สวัสดีตอนดึกครับ6 ทุ่ม มาสิพามาเบิงคลองไส่ไก่เลี้ยงปลา ตอน6 ทุ่มนี่ มันเป็นจังไดนี่ เบิงดิปลามัน มาเล่นน้ำนี่ยังบ่นะครับ มาเบิง บ่เห็น นี่มิดอิ่มสิมมันคือสีนอนเนาะปลาเนาะ บ่เห็นขึ้นมาเล่น เบิงว่าตอนดึกๆนี่ปลามันนอนอยู่บ่หรือจังได อ่ะมาเบิง ในคลองไส่ไก่เฮา มีหยังแหน่นี่มีหอย เห็นบ่หอย หอยกำลังเกาะ มันเกาะอยู่เด้นะ กบก็มีเห็นบ่กบ โอ้ยในคลองเฮามีกบพร้อม เห็นปะเนี่ยกบกบกบ เบิ่งว่ามีหยังอีก มีไข่หอย ปึ๊บมาเบิ่งดู ในคลองนี่มี เบิ่งพฤติกรรมของสัตว์ หอยขึ้นมาไข่เห็นปะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆว่าหอยมันไข่แนวใด น่าจะเป็นหอย นะครับ ในช่วงของดึกๆนี่เห็นบ่หอยมันขึ้นมาไข่เห็นบ่ หอยขึ้นมาไข่ นี่ หอยโข่ง เอามาปล่อยไว้เห็นบ่ ขึ้นมาไข่นี่เห็นบ่หอยมันไข่แนวใดเห็นบ่เนี่ย นี่ธรรมชาติ ไข่หอยหลายเด้ นะครับเพราะมาปล่อยไว้ หอย ปลาทับทิมกะ เจอไฟก็ลงไปข้างใต้เห็นปะ นี่ก็หอยหอยหอยจะขึ้นมาไข่ตอนกลางคืน หลายอยู่ นี่ โอเค เรามาสังเกตดูตอนกลางคืนของ คลองไส้ไก่ว่า สัตว์น้ำ ที่เราปล่อยไว้นี่มัน มีพฤติกรรมแนวใดนี่ เพิ่นขึ้นมาไข่เห็นปะ ไข่เพิ่นไล่ออกไล่ออก หอยลำเลียงไข่เด้ ไปลำเลียงไข่ออกมา ไล่ไล่ออกมาเอาไข่มาปล่อยใส่ไว้ สุดยอดสุดยอด